วันนี้เสนอตอน รักกระปิด รักกระเปิด
นี่พี่ซื้อไอ้หุ่นประหลาดนั่นมาสามพันแต่น้องขอตังค์ซื้อรองเท้าพันเดียวไม่ให้เนี่ยนะ
ก็เงินของฉัน
พี่เห็นไอ้หุ่นตาโปนนี่สำคัญกว่ารองเท้าของน้องใช่ไหม
ใช่
จะฟ้องพ่อ
โอ้ย ฟ้องเลยพอฟ้องเสร็จนะแกก็ย้ายออกไปได้เลย ที่ฉันปานี้ให้แกอยู่ด้วยก็บุญแค่ไหนแล้วฮะจะเรียกร้องอะไรอีก
นี่พี่ พี่กล้าพูดแบบนี้กับผมเหรอ คิดว่าผมจะง้อหรือไง
ใช่
ฟังให้ดีนะ นับแต่นี้เป็นต้นไป ผมจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีก เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้แกก็กลับ
ด้วยศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย ถ้าผมกลับมาเหยียบที่นี่อีกผมจะ จะ จะกินรองเท้าแตะเฮ้ย
หนึ่ง สอง สาม เร็วกว่าที่คิดนะ
ลืมเป๋าตังค์
โอ้ย อ๋อ อ๋อ
เป็นพี่ภาษาอะไรอ่ะพูดแบบนี้กับฉันได้ไงฉันเป็นน้องด้วย
ใจเย็นน่ะไว้หายโกรธแล้วค่อยกลับไปคุยกันนะ
ไม่เด็ดขาดเพราะฉันประกาศไปแล้วว่าจะไม่กลับไปที่ห้องนั้นอีก
แล้วดึกดื่นป่านนี้จะไปอยู่ที่ไหน
ไม่รู้อ่ะที่ไหนก็ได้ที่ไม่มีไอ้หมอนั่น
มามามานั่งเฉยๆได้แล้วมาใจเย็น
ไม่ไป
มาเร็ว
ก็บอกไม่ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออโทษเดี๋ยวซื้อให้ใหม่แล้วกัน
ฉันมัน ตุ๊กตาที่พ่อฉันประมูลมันจากต่างประเทศเลยนะ
ฮะ อุ้ย โอ้ยเออสำเพ็งมีขายไหมอ่ะ
บ้าเหรอ
อุ้ย หัว ติดกาว
คุณเมล่ารีบมาแล้วค่ะ เดินสิคะคุณเมล่า
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วรอด้วยนะ
ว้าย นี่หล่อนแกล้งฉันเหรอขอโทษค่ะคุณเมล่า นายกวินจะต้องติดใจไอศกรีมสูตรใหม่ของฉัน Super Double Very Dark Dark Chocolate ที่ฉันคิดค้นขึ้นเพื่อผู้ชายโดยเฉพาะ
เออจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราจะขยายกลุ่มตลาดผู้ชายอ่ะทำไมให้คุณกวินชิมคนเดียวล่ะคะฟ้าว่าเราเอาไปแจกที่หน้าคอนโดดีไหมคะ
ไม่ดี ไม่เข้าใจคำว่ากลุ่มตัวอย่างเหรอ แค่ผู้ชายคนเดียวที่มีรสนิยมก็เกินพอละ เกิดอะไรขึ้นนะ
สงสัยไฟจะดับอะค่ะ
ยังจะต้องสงสัยอีกเหรอไม่เห็นอยู่ชัดๆว่าไฟดับอ่ะ ไฟจะดับไป คุณไมล่า
คุณไม่ได้อย่ากระทืบเท้าสิคะเดี๋ยวลื่นตกนะคะ
ไฟจะตกไป
ทำไมนายทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้ถ้าพ่อเห็นจะว่ายังไง
เออแล้วแล้วตอนนี้พ่อเธออยู่ไหนอะ
อยู่ในห้องกำลังจะนอน
โอ้ยเอ้ยหวังว่าคงไม่ออกมาตอนนี้นะ
เฮ้ย
อ้าว เฮ้ย ไฟดับเหรอลูก
ค่ะพ่อยังไม่นอนเหรอคะ
เกือบแล้วลูกกำลังจะนอนอยู่พอดีเลย อ่า แล้วเมื่อกี้ หนูคุยกับใครลูก
เปล่านี่คะหนูอยู่คนเดียวค่ะ
เหรอเออเออเออ เห็นตุ๊กตาที่พ่อซื้อมายังสวยไหม
สวยค่ะ
อ่ากว่าจะได้มาเนี่ยนะพ่อแย่งกับไอ้ฝรั่งนั่นแย่ลูก หลบไปนี่หลบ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  อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่า นี่ไงลูกนี่ไง อ่าเฮ้ย เป็นไรวะเนี่ย อ้าว เฮ้ย ฮะ ไม่เป็นไรวะ
พ่อคะหนูขอยืมไฟฉายไปหาของในห้องหน่อยสิคะคือเดี๋ยวพ่อนั่งตรงนี้นะคะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปสะดุดอะไรเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอากระบอกสีแดงมาก็ได้
อันนั้นหนูทำพังแล้วค่ะพ่อ
เหรอ
พ่อนั่งตรงนี้ค่ะ
อุ้ย
เบาๆนะคะมองเห็นไหมคะ
อ่า
เดี๋ยวมา พี่ฟ้า พี่ฟ้า พี่ฟ้าได้ยินฝนไหมพี่ฟ้า
พี่ว่าลิฟต์คงไปชั้นอื่นแล้วล่ะครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าลิฟต์มันไปอยู่ชั้นไหนแล้วอ่ะ
ไม่ยากครับ หามันทุกชั้นเลย
โอ้ย งั้นเราเราต้องรีบแล้วล่ะค่ะช้าไม่ได้แล้ว
โอ้ย
เฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรครับรีบไปเลยครับ
พี่ฟ้า พี่ฟ้า ใช่ไหมอ่ะ
สงสัยไม่อยู่ครับไปชั้นบนดีกว่า
เอ้า เป็นไรปะคะ
ไม่เป็นไรครับรีบเถอะ
พี่ฟ้า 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 ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องมาเกิดกับฉันด้วยอ่ะ โอ้ฟ้า ถ้าฟ้ามีตาโปรดตอบรับคำวิงวอนของข้าด้วย โอ๊ย
เฮ้ยใช่แล้วเจ็บแล้ว พี่ว่ากว่าจะเจอนะครับพี่คงขาหักพอดี
โอ๊ย ทนหน่อยนะคะพี่สาม
ครับ
ฉันเจ็บแล้วค่ะ พี่ฟ้า
คุณฟ้าครับ
พี่ฟ้า
คุณฟ้า
อยู่ไหมอ่ะเฮ้ยฟ้า ฟ้าตอบรับคำวิงวอนของข้าแล้ว